กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่นะคะ และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณ จากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่ๆแม่ๆท่านใดอยากเข้าบ้านนะคะ อยากได้ขนมไทยนะคะ ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวตอนนี้น้องสาวโซ่เปิดให้นะคะ เดี๋ยวจะปิดให้นะพี่น้อง เดี๋ยวจะปิดรับแล้วนะคะ เผื่อใครสนใจอยากเข้าบ้านเนาะ เดี๋ยวมาสรุปกันนะคะ สรุปลาวพัฒนานะคะ 3 4 นะคะ น้องสาวโซ่ก็ให้เข้านะคะ 3 4 4 3 0 5 นะคะ หลุดเนาะ 95 ให้เข้านะคะ ตัวตรงนะ ไม่เข้าตัวกลับ สรุปแล้วมันนะคะ ตัวเจาะและเฮบนล่างนะคะสำหรับเม็ดเดียวสรุปอีกแล้วนะคะ งวดก่อนน่าจะมาอยู่นะเม็ดเดียวถ้าจำไม่ผิดนะพี่น้อง โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า สำหรับเม็ดเดียวนะคะ สายวิ่งนะคะ ก็จะมี 7 5 4 2 9 1 เม็ดเดียวนะคะ น้องสาวโซ่ให้เด่นไปที่ ขอเป็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เม็ดเดียวนะคะ น้องสาวโซ่ขอไปที่9แล้วกันนะคะ ชอบ9 มี 9 มี 1 นะ ตัวเด่น 9 1 แล้วก็ 4 นะคะ 9 1 4 นะ ตัวเด่น เดี๋ยวนะน้องสาวโซ่ดูก่อนนะ จะรูด 4 หรือรูด 9 ดีนะคะ 4 หรือ 9 ดีนะคะ ทองก็ลองอีกโอ้ยหนอโพดโพสมโอบุกโมบุกแตงนะคะ9ก็ชอบ4ก็ชอบ9ก็ชอบ4ก็ชอบขอรูด9เขียน9แล้วนะคะก็จะมี9009นะ9119 9229นะคะ9339 9449นะคะ9559ตายแล้ว9669นะคะ9779มีทุกตัวนะพี่น้อง ทิ้งไม่ได้เลยนะคะสำหรับตัวที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็น9009นะคะ9449นะคะ9229 9559อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น9 97ใช่นะคะจดไว้แคปไว้นะคะเดี๋ยวน้องสาวโซ่จะพาไปดูตัวเจาะนะ ว่าตัวเจาะมาหรือไม่มานะคะ ตัวเจาะนะคะสายวิ่งนะคะก็จะเป็น7 4 0 3 5 9นะคะ สำหรับตัวเจาะนะคะน้องสาวโซ่ให้เด่นไปที่9กับ4นะคะ9 4 6 4นะคะเนาะตัวใหญ่แล้วนะคะรอบนี้ <laughs> ไม่เขียนสุรุ่ยสุร่ายไม่เขียนแบบอนุนแล้วนะพี่น้อง สำหรับเด่น9นะคะก็จะมี9009นะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า9119นะคะ9229นะคะอยากชนะต้องรูดเนาะเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียว5อะไร59ใช่ละเมออีกแล้วน้องสาวโซ่ ถามเองตอบเองนะคะไปแล้วนะคะสมองน้องสาวโซ่นะพี่ๆจ๋า4004นะคะ4334นะคะ4554นะคะตัวเด่นเยอะซะเหลือเกินนะคะตัดมาแค่นี้พอนะคะ ชุดการก็จะเป็น7557นะ7337 เอา97ทำไมมีแต่7ละตัวกันบัดทีนี้97 79แล้วก็เป็นตัวเดิมนะคะพี่น้อง เป็นตัวเดิมก็จะเป็น เขาเป็น552หรือ59เนี่ยพี่น้อง ชอบมากเลย เอา59แล้วกันนะคะ52นะแถมไปคู่หนึ่งแล้วรอบนี้มีแถมอีกแล้ว FC บอกเขียนให้ครบ100ชุดไปเลยนะคะปะนะ นะคะปะนะ <laughs> โอ้ยเนาะ44นะคะ44 00นะคะ55นะคะ เนาะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมตัวกลับนะ อย่าลืมตัวกลับ60นะคะ61นะคะ62แต่ว่าชอบตรงๆก็จับตรงๆไปเลยนะคะ6นี้ตัวเด่นก็คือจะเป็น64แค่นั้นนะคะ ตัวเลขที่น้องสาวโซ่ชอบก็จะเป็น5445นะคะ4964ชอบทั้งคู่นะพี่ๆแม่ๆจ๋า แล้วก็จะเป็น9009นะคะ9229อีกคู่หนึ่งนะคะ43นะ43ชอบนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะหากพี่ๆแม่ๆท่านใดอยากเข้าบ้านเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เปิดให้เข้านะคะเพราะว่าสิ้นเดือนนี้ก็จะปิดแล้วนะคะ ใครอยากเข้าก็รีบเข้ามานะเดี๋ยวขนมไทยน้องสาวโซ่จะลงให้ไม่เกิน 2-3 วันนะคะลงให้เร็วนะเข้าก็ดีหลุดก็ยากหลุดก็ง่ายนะคะ เพราะตัวเลขน้อยมากนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า